สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจิ้ม ชวนชื่นอาการน่าเป็นห่วงยังช็อกเรื่องน้าค่อมไม่พูดไม่จาจากกรณีทำวงการตลกเศร้าหลังเรื่องราวของน้าค่อมซึ่งทางลูกสาวไอซ์ ณพัชรินทร์และลูกเขยแบงค์ อธิกิตติ์ได้ทำการฌาปนกิจคุณพ่อไปแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาล่าสุดต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงจริงๆเมื่อแฮ็ค ชวนชื่นได้โพสต์อินสตาแกรมอัปเดตอาการของจิ้ม ชวนชื่นว่าขณะนี้อาการหนักโดยแฮ็ค ชวนชื่นนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่าคิดถึงแกมากนะพี่แกรู้ไหมจนถึงตอนนี้พี่จิ้มยังช็อกอยู่เลยไม่พูดไม่จาไม่เคลื่อนไหวใดๆในโซเชียลข้าก็นอนไม่หลับมาหลายคืนเมื่อคืนจนถึง6 โมงเช้ายังนอนน้ำตาไหลดูรูปเก่าๆของพวกเราข้าอยู่กับแกมาแค่30 ปียังขนาดนี้แต่พี่จิ้มเป็นคนไปตามแกจากโรงลิเกมาเล่นตลกจนแกมาเป็นค่อมชวนชื่นมันเทียบความรู้สึกกันไม่ได้เลยแกคืออีกหนึ่งตำนานของชวนชื่นทุกคนรักแกมากนะพี่ค่อมอย่างไรทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ